สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับลำโพงบลูทูธอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมีคนติดตามนะครับส่งมาให้ผมทำนะครับด้วยอาการตามนี้เลยการก็จะเป็นรูชาร์จพังนะครับ หรือว่าเขาจะให้แปลงนะครับเป็นรูชาร์จ USB นะครับผมก็ได้ทำการแปลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับดูจากบอร์ดตรงนี้เลยแถมนะผมยังใจดีนะครับซ่อมมันเก่าให้รูชาร์จเก่าใช้ได้ด้วยนะครับแถมชาร์จผ่าน USB ก็ได้นะครับชาร์จได้2อย่างเลยเนาะองตัวนี้นะครับก็ผ่านการซ่อมมาแล้วตั้ง2รอบนะครับเห็นลูกค้าแจ้งมาเนาะไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวผมจัดจบให้เลยยังมีอีกอาการครับคือปุ่มเร่งเสียงนะครับเสียเนาะตัวนี้นะครับลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากจะเพิ่มแบตด้วยอยากจะลองเปลี่ยนดอกลำโพงด้วยนะครับดอกลำโพงตัวนี้จะเป็นดอกของ HK นะครับคือผมเดี๋ยวผมจะใส่แล้วผมก็จะลองเสียงมาให้ลูกค้าดูก่อนเนาะถ้าลูกค้าชอบก็ค่อยเอาใส่ให้ลูกค้านะถ้าลูกค้าไม่ชอบก็เอาดอกเดิมก็ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะบลูทูธสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถเพิ่มแบตได้เปลี่ยนดอกได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเปลี่ยนขยายได้นะครับเอาขยายตัวอื่นนะครับทำให้เสียงดีขึ้นไปไว้ในตัวลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับลองทักมาสอบถามกันได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นครับการเพิ่มแบตก็อยู่กับพื้นที่ด้วยครับแบตที่เพิ่มนะจะเป็นแบตซื้อใหม่ทั้ง2อันเลยครับเพราะแบตเก่าเขาก็เสียเหมือนกันครับแบตเก่าที่เขาส่งมาแบตเหลือ0 โวลต์เลยครับตัวนี้ผมก็เลยเอาแบตตัวใหม่2ก้อนใส่ให้ไปให้เลยเนาะซื้อใหม่เลยครับมี BMS ในตัวด้วยนะครับมี BMS ด้วยผมใส่ให้นะไปลองฟังเสียงคร่าวๆดูครับ เดี๋ยวจะมีคลิป test นะครับตอนประกอบนะครับตั้งแต่ตอนเปลี่ยนดอกนะครับหรือยังไม่เปลี่ยนดอกเนาะเดี๋ยวจะมา test แบบเทียบให้ดูเลยเนาะครับแล้วก็ทำการเอาดอกใส่ไปเลยนะครับ2ดอกอย่างนี้จริงๆมันไม่เข้ากันนะครับต้องใช้กาวอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็กันอะไรด้านหลังมันนิดๆหน่อยๆจะบอกว่าดอกสวยมากครับตัวนี้เป็นดอก HK เลยนะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับเราก็ยึดไปให้อย่างดีนะครับยิงกงยิงกาวให้เรียบร้อยนะครับส่วนสายเดี๋ยวก็ต้องมาเก็บยิงกาวกันให้ใหม่อีกทีเนาะเพราะว่ากันเสียงมันสั่นเนาะ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็เรามาลองฟังเสียงกันนี่ก็จะให้ฟังเสียงของดอกลำโพงเก่ากันนะครับดอกลำโพงเก่าจะลักษณะอย่างนี้เนาะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไปฟังเสียงดอกใหม่กันเลยเนาะให้เห็นกันชัดๆไปเลย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการซ่อมหรือการเปลี่ยนดอกแล้วก็เพิ่มแบตอะไรต่างๆนานาเนาะเสียงที่ได้นะครับอาจจะผมมองส่วนตัวนะว่ามันดังกว่าแน่นกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็ส่งคลิปไปให้ลูกค้าแล้วนะครับก็อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหนเนาะจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับอันนี้ไม่ว่ากันคลิปหน้าครับอาจจะมีอีกแบบให้ครับคือเพิ่มขยายในตัวเนาะใครที่สนใจนะครับก็ลองทักเข้ามาหาผมได้นะครับว่าอยากจะทำแบบนี้อยากจะซ่อมด้วยอยากจะอัปเกรดเพิ่มแบตหรือว่าเปลี่ยนลำโพงหมดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อ